สวัสดีครับ คุณพิรัตน์ครับ คุณมีความรู้สึกไงครับที่ปิดเทอมมาหนึ่งหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆกับสองเดือนเนี่ย
บ้าสองเดือนครึ่งเลย
สองเดือนครึ่งน้องพิรัตน์ทำอะไรให้กับผู้ปกครองได้ชื่นใจบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
กระเป๋าครับกระเป๋า
อ้าวนักเรียนที่ดีอย่าลืมกระเป๋าดีครับ
ไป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 เร็ว
โอ้ยคอสั้น
เปิดเทอมใหม่ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับเพราะกินอย่างเดียว
ออกกำลังกายด้วย
ได้ได้อะไรบ้างอ่ะ
ไปไปไปอย่ามาสัมภาษณ์กันอยู่สายแล้ว
ได้ตีเทนนิสเหรอครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปส่งน้องพิรัตน์นะครับ นักเรียนใหม่พปลชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะครับ ไม่รู้จะส่ง
ไปไปไป
นะครับก็วันนี้วันที่เจ็ดพฤษภา
โอ้
เออดูความเฟ้อฟ้าครับดูความเฟ้อฟ้าครับฝึกมาแล้วไม่ทำตามแบบฝึกครับ เฟ้อฟ้าสุดๆเลย ก็หัวเราะก็เฟ้อฟ้าอย่างนี้ต้องโดนแดดครับตอนนี้โดนตอนนี้หัวเราะลื่น
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะ
ชีวิตป .ห้า หายไปแล้ว
ตอนนี้เป็นเป็นปอไหนครับ
ป .หก
โอ้เทพเลยครับ เป็นรุ่นพี่เขาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะทำตัวยังไงบ้างครับ
แกล้งน้องครับ
เก่งท้องทำไมครับ
แกล้งน้อง
เอาแกล้งน้องเก่งท้อง หัวเราะชอบใจครับเดี๋ยวไปถึงโรงเรียนก็หงอยครับแล้วรุ่นพี่ก็จะแดก
ที่จะไม่จัดกระจู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกไหว้ศาลหน่อยนะพ่อไม่เตรียมตู้มา
อ่าตอนนี้กำลังเดินทางออกจากบ้านสวนดงพรนะครับ เจ้าของกิจการ ก็กำลังจะไปเรียนนะครับศึกษาวิชาเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาปรับใช้
พ่อ พ่อเดี๋ยวให้ลูกไหว้ศาลหน่อยนะ
หัวเราะเลื่อนเลยครับตอนนี้หัวเราะได้ครับพอไปถึงแล้วจะ แล้วจะเหงาครับ
เดี๋ยวไหว้ไหว้ศาลหน่อย
แล้วจะจ่องครับ ฉะนั้นก็ขอพรจากศาลซะนะครับ แล้วคิดว่าจะขอพรเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้
บอกหน่อยสิ
จอดจอด จอดให้ลูก
ไม่รู้ค่ะ
ให้ท่านคุ้มครองสิลูกไป
ขอขอไม่ให้ขอให้ปีนี้โดนแดดแค่ครั้งเดียว
ไม่ เป็นไปได้เลยครับ
ลงลงลูกลงลง
น่าจะครับ ครั้งเดียวแต่หลาย
ตอนนี้ วันที่เจ็ดพฤษภานะครับ นักเรียนใหม่พปรชื่อเด็กชายพีรัตน์พรพัสชน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับขึ้นขึ้นโรงเรียนใหม่วันแรกครับ ต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนออกจากหมู่บ้านนะครับ ก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เรียนดีเรียนเก่ง ดูแล้วกันว่าเขาจะขอพรในใจว่ายังไง ชื่อนี้คุ้นๆครับชื่อ เอาละครับเริ่มเข้าสู่พิธีแล้วครับขอพร เพื่อความมั่นใจเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผลการเรียนนะครับ ไปยังครับ
รองเท้าเลอะ ฮะ
รีบเข้ามาดิครับโชว์หน้ากล้องเลยครับ มั่นใจนะครับ
พ่อดูนาฬิกามั่งป่ะก็เล่น
เก้าโมงสองแล้ว
ก็พอใจป่ะครับ
ว้า